สวัสดีครับ รถยนต์ที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้นะฮะเป็นรถยนต์ยี่ห้อทาทาซีนอน เป็นรุ่นแคปนะฮะหรือแม็กแคป เครื่องยนต์ดีเซลครับ 2,200 ซีซี เทอร์โบแปรผันพร้อมอินเตอร์คูลเลอร์140 แรงม้า เทอร์โบทำงานตั้งแต่ 1,700 รอบครับ เป็นเครื่องขับด้วยสายพาน timing เพลาลิ้น2ตัวนะฮะหรือ double overhead camshaft คันนี้นะฮะก็ทำความเร็วได้ถึง 190-195 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวฮะผมลองขับมาด้วยตัวเองแล้วฮะ คันเร่งเป็นคันเร่งไฟฟ้านะฮะอาจจะไม่ได้ดั่งใจตอนออกตัวพืดปาดนะฮะแต่ว่าไปปลายหรือออกตัวไปแล้วนะฮะค่อนข้างแม่นยำแล้วก็ขึ้นอย่างรวดเร็วครับในเรื่องของคันเร่ง รุ่นนี้ ใช้บรรทุกได้นะครับเปิดได้3ด้าน บรรทุกก็ไม่เกิน2ตันครับ รูปลักษณ์ นี่ด้านหลังครับเปิดได้3ด้าน ทาทาแม็กแคปดีเซล ในบ้านเมืองเรานะครับรถกระบะแคป ราคาส่วนใหญ่นะครับสูงทั้งหมดเลยครับตอนนี้ 500,000 กว่า 500,000 ไปปลาย 598,000 โดยเฉพาะมิตซูบิชิไททันนะฮะ 500,000 กว่าก็มีน่าจะมีรุ่นเดียวนะครับ แล้วก็โตโยต้าวีโก้ครับ ขนาดรุ่นที่ออปชั่นไม่ค่อยดีนะฮะก็ 500,000 ปลายก็ 600,000 หมดแล้วครับ ยิ่งเป็นรุ่นดีๆหน่อยนะฮะ 600,000 ขึ้นนะฮะ 620,000 650,000 ถามว่าคันที่เราเห็นอยู่นี้ ราคาเท่าไหร่ ผมตอบได้เลยครับว่าต่ำกว่า 500,000 ครับน้อยกว่า 500,000 คือราคา 495,000 บาท รถมันถูกนะฮะหมายถึงว่าราคาถูกที่สุดในท้องตลาดถ้าเป็นแคปนะครับ ยี่ห้ออื่นไม่มีแล้วนะครับน้อยกว่า 500,000 มีแต่5ไปปลาย6ต้น6กลาง6ปลายฮะ รถรุ่นนี้ความนิยมนะครับ ก็พอมีอยู่บ้างครับเพราะว่าด้านหลังท้ายกระบะเนี่ยสามารถบรรทุกได้ ไม่มีซุ้มล้อเปิดได้3ด้านความยาว2เมตรกว้าง1.72 เมตร อีกทั้งภายในห้องโดยสารนี่สามารถนั่งในเบาะแคปได้หลายท่านทีเดียวครับ ก็นั่งสบายกว้างขวางครับเป็นห้องโดยสารใหญ่ ผมว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งครับ ถ้าใครๆที่มองหารถกระบะแคปอยู่ <coughs> ถ้าทุนไม่สูงมากหรือว่าต้องการใช้งานจริงๆนะครับรถกระบะทาทาแคปรุ่นนี้ น่าสนใจครับ ที่ผมบอกว่าน่าสนใจผมไม่ได้ขายรถทาทาแล้วมาเชียร์ทาทา แต่เราจะบอกว่าผมขายรถยนต์มาทุกยี่ห้อนะฮะก็10 กว่าปีนะครับ12-13 ปีแล้วได้หลายยี่ห้อ ก็ถ้าจะเอาใช้งานนะครับรุ่นนี้ครับราคาก็แสนถูกไม่ข้าม 500,000 ครับ ดาวก็ 20,000 30,000 ก็ออกรถได้ผ่อนเดือนละ 6-7 พัน เป็นอะไรที่น่าสนใจ ที่สำคัญนะครับการบำรุงรักษาเราไม่แพงครับประมาณ 1,250 บาท เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไส้กรองแหวนซีลน็อตนะฮะเข้าศูนย์แต่ละครั้ง แต่ละครั้งที่เข้าศูนย์ก็คือ 15,000 กิโลนะครับก็เข้าศูนย์ทีหนึ่งครับ รับประกัน3 ปี 100,000 กิโลเมตรอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับศูนย์ทั่วประเทศเราก็มี53ศูนย์ครับ แต่ละศูนย์ผมว่ามั่นใจได้ว่า ค่อนข้างง้อลูกค้า take care ลูกค้า นะฮะ ส่วนของผมนะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นศูนย์ที่ทาทาบางนากม.4 บางนาตราด รับบริการเดือนหนึ่งก็ประมาณ200กว่าคันครับในการเข้าศูนย์บริการ แล้วก็เราเป็นสาขาที่ได้อันดับหนึ่งทั่วประเทศไทยครับที่บริการหลังการขายหรือศูนย์บริการที่ดีฮะ เราได้ถ้วยรางวัลถ้าจะติดต่อนะครับก็เบอร์ศูนย์นะครับ 027459190 นะครับฝ่ายบริการต่อ22ก็ได้ครับถ้าเป็นฝ่ายขายต่อ11ฮะ หรือถ้าจะเป็นในส่วนของเรื่องงานขายนะครับ ติดต่อมาโดยตรงที่ผมนะครับชื่อออยนะครับ 0814088525 หรือ 0815663871 ครับ เรื่องงานขายครับติดต่อผมได้ครับรายละเอียดเงินดาว นะฮะหรือจะมีการติดตั้งหลังคาเข้าไปในราคารถนะครับ ซึ่งเราก็สามารถทำได้ทำช่วงล่างรวมเข้าไปในราคารถนะครับเราก็สามารถทำได้ นะฮะ บริการนอกสถานที่นะฮะก็ผมก็สามารถทำได้ รถเสีย หรือว่ารถมีปัญหานะครับโทรมาที่เบอร์ของผมได้ครับ หรือจะโทรเข้าเบอร์กลางก็ได้ครับ 027459192 9190 ครับต่อ22หรือต่อ11ฮะ ถ้างานขายก็ที่ผมได้เลยครับรายละเอียดต่างๆการผ่อนของแถม หรือ option ต่างๆไม่ว่าจะเป็นหลังคาช่วงล่างนะครับ แล้วก็ทาทาเราฮะอุ่นใจได้ครับกับบริการช่วยเหลือ24ชั่วโมงฮะ เขาเรียกว่าฉุกเฉินนะฮะ24ชั่วโมงช่วยเหลือ และใช้งานได้จริงครับค่ายอื่นผมไม่รู้ฮะแต่ทาทาเรียกแล้วค่อนข้างได้ผลเร็วเลยครับ ใช้บริการได้จริงอุ่นใจได้ครับลืมกุญแจรถ ทำแบตเตอรี่ หายแบตเตอรี่หมดไฟหมดหรืออุบัติเหตุต่างๆฮะโทรที่เข้าศูนย์บริการ24ชั่วโมงได้ครับเราให้คำแนะนำแล้วก็ไปบริการรถท่านถึงที่เลยครับ อย่าลืมนะครับติดต่อมาหาผมได้ครับถ้าจะสั่งซื้อรถนะครับ 0814088525 คุณออยครับ ขอบคุณมากครับผม